สนับสนุนรายการโดย บี วัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวี หุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี นิวเคไดสารสกัดอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชนิดเข้มข้น ปลอดภัยต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการ Fit to You ผมณเมืองนนท์ผู้ดำเนินรายการครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ พบกับรายการดีมีสาระเรื่องของสุขภาพสำหรับวันนี้จะนำทุกท่านมาพบกับเรื่องของโรคมะเร็งเต้านมกับ บี วัน ครับ แน่นอนครับ โรคมะเร็งเต้านมหลายๆคนก็ไม่อยากเป็น เพราะว่าเป็นสิ่งที่รักหวงแหงของสุภาพสตรี แล้วก็สำคัญที่สุดครับ มีไว้ให้สำหรับลูกดื่มแล้วก็ลูกกิน จึงมีสุภาษิตนะครับซึ่งคำบังเพยที่เขากล่าวไว้ว่านะครับ คนสำหรับคนที่ทำงานนะครับพอพอพอเห็นงานเนี่ยนะครับจะเป็นลมครับ แต่พอเห็นนมเนี่ยสู้ตายฮะนี่คือเป็นมุกนะครับที่เขากล่าวไว้งั้นคนเราเนี่ยนะครับอยู่ได้ ทุกถึงทุกวันนี้นะครับ อย่างผมเองเนี่ยนะครับก็ อยู่กับคุณแม่มาก็ใช้ดื่มนมของคุณแม่ผมร่างกายผมแข็งแรง เรามาดูสิครับว่าทำอย่างไรนะครับจะไม่ให้เป็นโรคของมะเร็งเต้านม เราจะมาพบกับผู้เชี่ยวชาญไขข้อปัญหาสุขภาพนะครับ ว่าโรคนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรครับ มาพบกับนายแพทย์นะครับณทีรื่นกินครับ สวัสดีครับหมอครับ
สวัสดีครับอาจารย์
คุณหมอครับเห็นงานเป็นลมเห็นนมสู้ตายฮะ
ครับ
นี่คือคำบังเพย
ครับ
นะครับ เป็นหนุ่มๆนะครับ ไม่ว่าหนุ่มๆวัยรุ่น หรือเป็นคนผู้ชราพอเห็นไม่ได้ฮะพอเห็นปั๊บนี่ต้องเหลียวหลังฮะบางทีเดินตกหกขมำล้มคว่ำบาดเจ็บอะไรก็มีนะฮะอันนี้สำคัญที่สุดนะมันเป็นจุดดึงดูดใช่ไหมคุณหมอฮะ
อืม ครับผม ใช่ครับ
ครับเป็นไงฮะคุณหมอครับโรคมะเร็งเต้านม เอาเรื่องของเต้านมก่อน
ครับ
มีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน
เต้านมนะครับก็เป็น
ครับ
อ่าเป็นเครื่องหมายนะครับแสดงความเป็นสตรีเพศเหมือนกันนะครับ
ฮะ โอ
นะครับ
้
มองเนี่ยอย่างที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เดินตกหลุมตกท่อก็เพราะอ่าบริเวณเต้านมหรือทรวงอกนี่นะ
ครับ ฮะ คือคือก็มีไว้สำหรับให้ลูก
อ่าให้ลูกอ่าใช้ดื่มกินนะครับมีภูมิต้านทานจากนมนี่แหละครับ
ดื่มกิน นะฮะ อ๋อมันเป็นภูมิต้านทานเป็นเขาเรียกชนิดดีเลยว่างั้น
ใช่ครับถ้า
แต่ทีนี้ปัญหาเนี่ยของของโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยนะครับคุณหมอครับอยู่ไปนานๆนะครับมันก็มีปัจจัยที่ทำให้เป็นได้คืออันดับต้นๆเนี่ยของมะเร็งเต้านมเนี่ยคิดว่าเป็นอันดับไหนฮะ
ตอนนี้ รองจากมะเร็งปากมดลูกนะครับก็อยู่ที่อันดับสองนะครับของคนไทยนะครับ
อันดับสอง ครับผม
แล้วก็ช่วงอายุที่ตรวจพบเนี่ยส่วนมากจะเป็นอายุ
ฮะ
สี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ
ครับ
ถึง ห้าสิบ ปี
ฮะ
ก็คือในอยู่ในช่วงของอ่าคนที่กำลังทำงานนะครับถึงช่วงปลายนะครับ
ฮะ
เป็นมหันตภัยเงียบนะครับสำหรับมะเร็งเต้านมเนี่ยเราสามารถที่จะตรวจเองได้
อ๋อ ครับวิธีการก็อย่างที่สุภาพสตรีรู้อยู่แล้วนะฮะตรวจไงฮะคุณหมอย้ำอีกที
ครับ ก็จะมีการ
ก้อนเนื้อ
คลำนะครับ
คือคำดูก่อน
คลำดูก่อน
ถ้ามีแข็งแข็งเป็นเป็นไตเป็นไตขึ้นมาเนี่ย
ใต้ราวนมนะครับ
อันนี้ก็แสดงว่าอาจจะมีมีปัญหาแน่
ใช่แล้วก็ บริเวณหัวนมนะครับ ถ้ามีบีบแล้ว ถ้ามีน้ำ
ครับ
หลั่งออกมาเนี่ยก็ ขอให้แน่ใจว่าอาจจะมีสาเหตุของการเป็นมะเร็งเต้านมได้นะครับ
ฮะ การเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยคุณหมอหมายถึงว่ามันเกี่ยวกับโดนบีบบ่อยไหม บางทีเนี่ยอยู่กับบ้านเนี่ยก็คือคนรักคือสามีเนี่ยนะครับชอบบีบบ่อยๆคือบีบกันเป็นประจำว่างั้น
ครับ ครับ
มันแค่บีบอย่างเดียวเนี่ยมันท้ายเป็นมะเร็งได้ไหมฮะ
ก็เปรียบอย่างเดียวการนวดเค้นฮะอาจจะไม่ไม่เป็นสาเหตุแต่ถ้ามีความความรุนแรง มากนะครับ ก็จะมีการการอักเสบมีอาการช้ำภายใน
อืม
สะสมไว้นะครับโดยที่เราไม่ไม่รู้ตัวนะครับ
อ๋อมันเกิดกันอืม โอ้ถ้ามากเกินไปแต่จริงๆถ้าบีบมากเกินไปก็เจ็บนะฮะ
ใช่ ครับ
คือคือสุภาพสตรีเขาไม่ชอบบีบมากๆนะฮะ
บางคนเข้าใจผิดนะครับ คืออันนี้ ไม่ได้ทะลึ่งนะครับบางคนหน้าอกเล็กครับอาจารย์
ครับ อ๋อ
ก็พยายามนวดเค้นคิดว่าการการบีบบ่อยๆจะทำให้หน้าอก <laughs> ทรวงอกโตขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ
อ๋อจริงๆมีเป็นไหมฮะแบบนั้น
ก็จะมีมีส่วนช่วยนะครับ อย่างที่มี การโฆษณาขายครีมต่างๆ เอามานวดหน้าอกเพื่อให้เสริมเต้าอะไรประมาณนี้
ครับ
นะครับ
คือการเกิดเนี่ยคุณหมอเหมือนถึงว่าโอเคคนที่นมเล็ก
ครับ
นะครับทรวงอกเล็กนะพูดให้สุภาพนิดนึงอยากจะทรวงอกใหญ่ก็คือไปใส่ซิลิโคน
ครับ อืม
ไปเสริมซิลิโคน
ครับ
นะครับตัวเสริมซิลิโคนเนี่ยสามารถทำให้เป็นมะเร็งเต้านมได้ไหมฮะ
เป็นได้ในระยะยาวนะครับ แล้วก็คือมันเป็นสิ่งแปลกปลอมเข้าไปสู่ร่างกายแล้วโอกาสที่จะหาร่างกายจะ
ฮะ
เกิด มะเร็งเนี่ยก็สูง
คือมีโอกาสมีโอกาส
ใช่ครับ
ระหว่างการที่ใส่ซิลิโคนน่ะคุณหมอฮะกับการที่เราใช้ฉีด
ครับ อืม
แต่จะฉีดเดี๋ยวนี้ไม่นิยมนะคุณหมอ
ไม่นิยมแล้วครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นผ่าแล้วก็ใส่เข้าไป
ใช่ครับ ก็กรีดนิดเดียวครับ มีแผลเป็นนิดเดียวใต้รักแร้
มันมีเกรดเลือกเนี่ยนะคุณหมอนะฮะว่าซิลิโคนแบบเอาของเกรด A B C
ครับ
ถูกไหมฮะมันมีให้เลือกไหมฮะคุณหมอ
ครับ มีฮะมีแต่บางคนไปใส่แบบ
เออ
ที่ที่ทำแบบราคาถูกๆนะครับ
ครับ
บางทีมันก็มีการคลาดเคลื่อนนะครับเต้านม
อืม
เต้านมเปลี่ยนแปลง ทิศทางได้เหมือนกันต้องระวัง
เออมันมีนะบางคนไปใส่นะข่าวล่าสุดนี่นะไปมั่วไม่ได้นะคุณหมอ
ครับ ครับ
อะไรนะไปต้องฉีดยาสลบ
ครับ
ตายฮะ
ครับ
คือบางทีคือไม่ได้ไปตรวจตรวจตรวจร่างกายก่อน
ครับ
นะก็คือไม่ได้ไปเช็คความดงความดันตัวเองเป็นอะไรหรือเปล่านะครับไปถึงก็ซัดเลยฮะวางยาสลบหลับยาวเลยฮะนี่ก็มีคดีสาวอังกฤษ
ฮ่าฮะ ครับ ครับ
ไปผ่าเอาอะไรออกนะเอาอะไรออกเนี่ยล่าสุดแถวๆเนี่ยลาดพร้าวเนี่ย
อ๋อตรงนั้นน่าจะเป็นการดูดไขมัน
นะฮะ
ลดน้ำหนัก
สาวอังกฤษเข้า
ครับ
คดีเก่ายังไม่หมดคดีใหม่มาอีกนะครับ เสร็จไปฮะหมอก็อย่างนี้เป็นไงฮะหมอ ในฐานะที่คุณหมอเป็นแพทย์ถ้ามีปัญหาอย่างเงี้ยเป็นไงฮะโดน
ก็ต้องต้องดูว่าเขาอ่าเขาใช่ครับแล้วก็
ยึดใบวิชาชีพฮะหรือไง
ทำไปด้วยความประมาทเลินเล่อหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นเพราะว่าอ่าผู้ป่วยเองไม่ไม่บอกโรคประจำตัวก็มีส่วนนะครับ
อืม ครับ
แต่ก็ สาเหตุของมะเร็งเต้านมอาจารย์
ฮะ
อาจจะมาจากพันธุกรรมก็ได้นะครับ
พันธุอ๋อมันเป็นพันธุกรรมสืบทอดกันมา
ใช่ ใช่ครับอาจจะปู่ย่าตายายนะครับคนที่เป็นมะเร็งโดยที่อาจจะไม่ได้เป็นมะเร็งเต้านมก็สามารถจะมีเชื้อมะเร็งมาได้
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นผู้หญิง ด้วยกันเนี่ยโอกาสที่จะเป็นมะเร็งเต้านมสูงนะครับ
ปัจจัยเสี่ยงเลยหมอปัจจัยเสี่ยงมะเร็งเต้านม
ครับปัจจัยเสี่ยงก็นอกจาก อายุนะครับที่อยู่ในปริมาณสูงแล้วก็ยังมีพวกน้ำหนักน้ำหนักตัวสูงใช่ไขมันเยอะเนี่ยครับอ้วนนะฮะ
น้ำหนักตัวเยอะไขมันเยอะ อ้วน นะพวกนี้
ก็จะจะมีโอกาสที่
สี่สิบอัพว่างั้นหมอนะฮะสี่สิบอัพนี่มีโอกาสที่
อ่าอายุ
จะมีโอกาสเป็น
ใช่ครับ
พันธุกรรมในครอบครัว
ใช่ครับ
นะครับก็อาจจะมีเรื่องของมะเร็งเต้านมได้
ครับ
แล้วก็เป็นไงฮะผู้ป่วยเนี่ยที่แบบ
เคยเป็น
เออ
เคยรักษา
ครับ
มา มะเร็งเต้านมแล้วก็โอกาสที่จะกลับมา
มีกลับมารีฟันอีกไหมฮะ
<laughs> รี follow กลับมามีโอกาสเป็นได้อีก
อันนี้มันเป็นเชื้อตัวไหนฮะมีชื่อไหมฮะหมอ
ตัว
เชื้อที่ทำให้
ตัวที่ทำให้เกิดมะเร็งเหรอครับ
ฮะมีมีมีตัวเชื้อไหมมีชื่อไหมฮะหรือเป็นไวรัสเหมือนกันหรือเป็นเนื้อที่มัน
มันเป็นเนื้อร้ายมีการอ่ามีการอักเสบเหรอครับตัวนี้
มันเป็นร้อยชนิดนะมันก็
ใช่ครับ
วินิจฉัยลำบากเหมือนกันนะหมอนะ
ครับ
แล้วก็เป็นไงต่อฮะคุณหมอฮะ
ก็จะคนที่ไม่มี
คนมีบุตรกับไม่มีบุตร
คนที่ไม่มีบุตรนะครับจะมีโอกาสเป็นสูงแล้วก็คนที่มีบุตรที่มีอายุมากกว่าสามสิบปีนะครับ คือสมมติว่าแต่งงานช่วงนี้สมัยนี้จะแต่งงานกันตอนอายุมากแล้วแล้วก็จะมีบุตร
อ๋อ อ๋อ
มีบุตรตอนอายุมาก
โอ้ถ้าเราบอกอย่างนี้นะครับคน รีบแต่งเลยฮะ
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่แต่งนะโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมสูงเพราะว่ามันไม่ได้ใช้งานถูกไหมฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่ครับ
มันไม่ได้แบบว่าเอานมให้ลูกมันไม่ได้แบบผ่านกระบวนการนะฮะถูกหมอแนวนี้ใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ครับ
งั้นถ้าแต่งงานแล้ว มีบุตรก็โอเค
ครับ
มันป้องกันการเสี่ยงได้
ใช่
แต่ว่าถ้าไม่ได้แต่งงานอายุมากแล้วไปเป๊ะไม่มีเนี่ยมันก็อาจจะ มีโอกาสเสี่ยง
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็ก็ก็เป็นปัญหา นะครับแล้วมีอะไรเพิ่มเติมฮะ
ข้อต่อไปครับผู้ที่ มีนมเต่งตึงกว่า
นมเต่งตึงหมายถึงไงคุณหมอนมใหญ่กว่า
<laughs> หน้าตายกว่าอายุจริงถึงว่าอายุสิบห้าสิบหกโอ้
จริงเหรอ ใหญ่มากเกินไปมัน
ใช่ประกวดนางงามได้แต่อายุยังไม่ถึง
อ๋อมันมีโอกาสนะครับหมอ
<laughs> มีโอกาสเป็นมาก
มันทำไมฮะมันมันมัน
คือคล้ายๆกับมันมีฮอร์โมนตัวนั้นมันมากกว่าปกตินะครับหรือว่าพวกที่มีประจำเดือนมาก่อนอายุสิบสองปีนะคือเป็นสาวก่อนกำหนดนั่นเองนะครับแล้วก็ผู้ที่มีประจำเดือนหมดช้าก็มีโอกาสที่จะเป็น
มันฮอร์โมนมันเยอะ อืม ครับ
นะครับมะเร็งเต้านมได้นะครับ
ครับ อืม
แล้วก็พวกที่รับประทานยาคุมกำเนิดฮอร์โมนเพศหญิงก็มีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมได้
อืม อืม ครับ
แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการตรวจสุขภาพประจำปีนอกจากการตรวจเลือดตรวจปัสสาวะตรวจเอ็กซเรย์แล้วตรวจภายในสตรีแล้วอาจการตรวจแมมโมแกรม
อืม อืม
เพื่อให้ทราบสาเหตุของการเป็นมะเร็งเต้านมนะครับ
ครับ
ก็เป็นวิธีการหนึ่ง
ก็คงมีการตรวจกันอยู่แล้วนะครับสุภาพสตรีผมก็เชื่อว่าแน่นอนฮะก็ต้องมีการดูแล
ครับ ใช่ครับ
นะครับยกเว้นแบบสี่สิบห้าสิบไปแล้วเริ่มปล่อยตัวฮะ
<laughs>
คือถ้าสาวๆเนี่ยยังไงต้องดูแลอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งตัวเองก็บางทีบางคนยังไม่แต่งงานก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีแต่พอแต่งงานแล้วอาจจะปล่อยตัว
ครับ ครับ ครับ
นะครับหรือไม่ก็ไปอยู่ในสภาวะนะครับสิ่งแวดล้อมที่อาจจะมีปัญหา
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราไว้ต่อกันช่วงหน้าฮะคุณหมอเรามาต่อกันครับว่ามันวิธีการที่มะเร็งเต้านมนะครับไม่ให้เป็นโรคมะเร็งเต้านมแล้วก็ดูแลสุขภาพเนี่ยจะทำยังไงกันบ้างและมีวิธีการไหนบ้าง นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับช่วงนี้เราก็พักพบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนครับพักสักครู่ครับ
ครับ